สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เครียดกันทั้งบ้านสวนส้มส่งของให้ลูกค้าถึงปลายทางสภาพแทบไม่เหลือชิ้นดี เครียดกันทั้งบ้านสวนส้มส่งของให้ลูกค้าถึงปลายทางสภาพแทบไม่เหลือชิ้นดีชาวเน็ตแนะให้จี้บริษัทขนส่งรับผิดชอบเพราะเจ้าของสวนมีรูปภาพยืนยันก่อนส่งสภาพยังสมบูรณ์สวยงามเจ้าของสวนส้มโพสต์ขอคำปรึกษาหลังส่งส้มให้ลูกค้าผ่านบริษัทขนส่งชื่อดังตอนส่งไปสภาพยังดีแต่เมื่อถึงปลายทางพัสดุกลับพังและกล่องพัสดุพังยับส้มข้างในถูกบี้จนแตกเสียหายหนักเจ้าของโพสต์เล่าว่าบ้านเราทำสวนส้มขายส้มใส่กล่องกล่อง10 กิโลตอนส่งเราแพ็คอย่างดีค่ะ และนี่คือรูปที่ปลายทางส่งมาให้ดูพังหมดทั้งกล่องทั้งส้มเฮ่อมีกล่องหนึ่งที่ไม่ใช่กล่องของทางร้านเราขนส่งเปลี่ยนกล่องของเขาเองกล่องสีขาว คาดว่ากล่องนั้นน่าจะยับเยินที่สุดเขาเลยเปลี่ยนกล่องใหม่ให้แต่ปลายทางชั่งทั้งกล่องดูน้ำหนักหายค่ะไม่ถึง9 โลแต่เราส่งไป10 ถึง 12 โลทุกกล่องค่ะ ส่งเคลมไปไม่รู้จะเคลมได้ไหมทุกทีส่งเจ้านี้ไม่เคยมีปัญหาเลยเพิ่งมีครั้งนี้ครั้งแรกไม่เคยเคลมเลยตอนนี้นั่งรออย่างเดียวอะเขาจะเคลมให้ไหมเคลมให้เท่าไหร่ร้านเราเสียหายหนักมาก มีใครเคยเคลมไหมแล้วเคลมได้จำนวนเต็มของสินค้าไหมใครรู้แนะนำหน่อยค่ะตอนนี้เครียดกันทั้งบ้านจริงๆค่ะ โดยสภาพของที่ไปถึงลูกค้านั้นกล่องแทบทุกกล่องพังเละทั้งทะลุเป็นรูและบูดเบี้ยว ส้มข้างในแตกออกมาจนเละเลยทีเดียวชาวเน็ตแนะให้ติดต่อไปทางส่วนกลางของบริษัทขนส่งเพื่อให้ทางบริษัทผิดแดชอบความเสียหายนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ